เอาแล้วพี่เสรีเอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ยโอ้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  ของใหญ่ของใหญ่
ได้ยังได้ยัง
โอ้
ท่านมันถือ บัดนี้ตายย้อนมันบ่บ่อนตัวไหน
โอ้กลางอยู่พี่น้องกลางอยู่ บัตรแรกของปี ฮึบ โอ้ เอาละครับพานวัดพ้นทื่นแล้วครับสองตัวเลยพี่น้อง ครับผมกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับ มื้อนี้น้ำมนต์มาตึกป่า หวยธรรมชาติพี่น้อง พี่น้องเฮาก็กักดังอยู่ตอนนี้พี่น้อง ครับ เอามาลุ้นกันพี่น้องมาม่วนกันเด้อครับเล่นน้ำ
เกี่ยวมันเกี่ยวเนี่ยน้ำฟัง เป็นอยู่ข้างล่างแต่ว่า แค่ข้างขางซื้อ
ครับ นี่ ลือกันอยู่ครับตอนนี้กำลังลือกันอยู่
นี่แหละไม่ได้กดน้ำนี่ขึ้น ไม่ไรแล้วครับ
โอ้ เอาลือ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  ไปแล้วครับปลาใจเพิ่นพอเป้าหมายแล้ว นี่ไล่น้ำทามนะครับ แห่ไล่ ไปแล้วข้ามฟากไปแล้วพี่น้อง พาหน่อยเพิ่นแอคทาแล้วครับ
เอาเลยวะ
เอาเลย เอางามๆบัตรแรกของปี ฮึบ โอ้ คือเก่าครับคนผู้เก่าตื่นครับ แห่ลูกพี่มือนี่โอ้ แห่ไม่วะเนี่ย โอ้ย ไอ้เอียงก่อนนี่เอียงก่อนครับเริ่มแล้วครับพี่น้องตอนนี้ เริ่มว่านแล้วครับ ครับ รถเกี่ยวเขาพี่น้อง ครับ รถเกี่ยวเขากับเกี่ยวเขา ครับผู้ว่านแหกับว่าน วงสวิงของพี่เสรีครับ ไปแล้วหน้าด่าง
เฮ้ยมาถูกปลาจ้อย
ถูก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 มันเฮ็ดตรงคักตรงเนี้ยทีนี้ไหม ก็ออกว่าคักแต่ว่าดินด่างแต่ว่าลมพัดบ่ โอ้ลมมันพัดนี่ว่า
พัดข้างบนนี้ อู้ ก้อนดกเดี๋ยวนี้
ยังไม่พ่อนดกอ่ะ
ปลาบ่ถึง ก้อนกัน3-4เที่ยวเนาะ
อ่ะ
หลายตัว
มาเด้อครับเด้อมาเล่นน้ำนะครับ ผู้อยู่เมืองนอกเมืองหน้าก็ได้ แห่หน่อยแห่หน่อย เอาแล้วพี่เสรีเอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย
เปิดกล้องเปิดกล้อง
ได้ไหม
อยู่แล้ว
ฮะ
คุบประท่านอีก
คุบพอลงไปแล้วคุบไม่อยู่อีก
โอ้
ตีนมันลอยไหม
เดี๋ยว ใจเย็นพี่เอาตีนยัง
เอาแล้ว
เอาตีนก่อนเอาตีนก่อน
เอาแล้วหลายรอบแล้วตีน มันเหยียบแล้วมั้ย
โอ้โหโอ้โห
เจอยัง
เดี๋ยวแล้ว
ขอน้อย
โอ้ยบอก
โอ้ ปลาป่นครับปลาป่น
โอ้ยมันปก
เออ
มาไล่ปลาพวกจะแหเนาะ
ปลาป่นปลาป่น
กูไม่เอาดิปลาป่นนะ
ว่าได้ปลาน้อยได้ปลาน้อยตัวใหญ่ยังอยู่
ครับตัวใหญ่ยังอยู่ครับ
วิ่งมาทางนี้
ฮะ ตัวใหญ่ เอาตีนก่อนปลาใหญ่มันก็อยู่ที่ตีนแหละพี่ไม่ต้องเข้ากลางหรอก
หาง โอ้ยลุยแล้ว มันวิ่งลงมานี่ละ
ฮะ
วิ่งลงมานี่ละ
เหรอ
มันจับหรือเปล่า
โอ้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 ของใหญ่ของใหญ่
ได้ยังได้ยัง
มันได้ตัว
โอ้
กล้อง
ใส่กล้องใส่กล้อง
โอ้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 
ตั้งกล้องตั้งกล้อง
ครับ โอ้ เรียบร้อยครับผม ดูครับโอ้
มันได้ ไม่จับอีหลีอ่ะ
ของใหญ่ของใหญ่
เดี๋ยวลื้อก่อน
โอ
วาดว่าท่านมันซื้อ
้ ครับ โอ้ครับ
วาดว่าท่านมันซื้อ
พี่น้อง
เดี๋ยวลื้อตีนแหว
วาดแรก
มันมาแล้วครับ ได้สัตว์หนึ่งแล้วกู ครับพี่น้อง ตัวนี้ประมาณ6 ขีดได้ครับนี่6-7 ขีดพอละพี่น้องนี่ ตัวใหญ่อยู่ ครับแต่ว่าเป็นป่าน้ำมนต์ได้ป่าพี่เสรีมาเอาซอยเพื่อนพี่น้องโอ้โห โอ้ตัวงามเลย นี่
นี่ตัวนี้ว่ามันคือขึ้นดัง
ตัวนี้แหละพี่ตัวนี้แหละตัวนี้แหละพี่
มันขึ้นดังอ้วกเลยเนี่ย
เออก็ตัวนี้แหละ อ๋อครับพี่เสรีเจอปลาแล้วครับผม ตัวใหญ่ไหมพี่
เอาออกจากแหดิ
ไหนล่ะ
จับดีๆก่อน
ปลาอะไร
อ๋อนี่แหละ
ปลาช่อนเหรอ
นี่แหละปลาปนปลาปน
โอ้
ปน
ไหนไหนดูดิยกขึ้นสูงดิเออจับหางอ่ะจับหางอ่ะ ผม โอ้ตัวสวยอยู่พี่เสรี สองตัวทำเอาทำไมไม่เอาขึ้นมาข้างบน เอาขึ้นมาข้างบนดีกว่ามั้ง โอ้โหโห ปลาอะไรนี่ปลาอะไร ปลาอะไรหน้านี่ ปลาดุกอีกแล้วมั้งนี่ โอ้ โอ้ ปลาดุกครับพี่น้อง
หมาแต่ปลาดุกเลยนี่นะ
ปลาดุกอีกแล้ว
หมาสี่ตัวแล้วประวัติเจอแต่ปลาดุก
โอ้ มาแล้วครับผมมาแล้ว
ขอน้อยขอน้อย
โอ้
อะไรเนาะปลาดุก
ปลาดุกอีกแล้วครับ
เอา
ดุกได้
สารแท้ บอกว่าคือถือก็ปลาดุก
โอ้สารแห้งไหนสารแห้งมาคอถึงจะปลาดุก
หมักไป
เอาเลยเว้ย
สองตัวแล้วครับเนี่ย
ฮะ
ขึ้นแล้ว
อ๋อหมดขึ้นแล้วพี่เสเอาไปสั้นคุณเลยพี่เส
บัดนี้ตายย้อนมันบ่บ่อนตัวไหน
ให้กันคุณเหงานี่เลย
ยังไงบนนี้
ไม่ มันแรงอยู่ในแหน้ำจะบ่คุณวือวือไหม
ของไงวัดอ่ะ
แม่นน้ำคุณเหงา ว่ามันบ่อนขึ้นไงดิ
ไปทั้งออกเลยพี่
เนี่ยมันออกมาบ่อนมึงตัวที่ตกใจท่วง
เนี่ยตัวผมบ่อนอยู่บ่
เนี่ยมันว่อนยาวเลย
ขาตั้งปางได้นำขานปาบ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 ปอก
แต่มันมีมันต้องเห็นนะปลาคอพี่น้องสรุปปลาคอ
โอ้ปลาดุกปลาคอ เอาละครับพานวัดพ้นทื่นแล้วครับสองตัวเลยพี่น้อง นั่นนะ พานตืด พานตืดแดงเฟียไว้นะ เอาพี่ศรีรีเจออีกแล้วเหรอ ปลาอะไร
ปลาป่นปลาช่อน
ไหน โอ้หวานถูกปลานี่พี่
ปลาป่นครับปลาข้อป่น
โอ้ มาเลยว่ามีตุ่มงามไหม โอ้ พี่ศรีรีมาอีกแล้วครับ
ปลาป่นปลาป่น
ไหนพี่ โอ้ตัวสวยด้วยนะ
โอ้ย ไอ้นี่เอาตะตูตรงๆเว้ย
โอ้ ได้แต่ตัวสวยพี่เสรีอ่ะ แต่ว่าถุงทำไมมันเป็นขี้ไข่น้ำอย่างนั้นนะ
ไม่ได้ล้างจริง
เอามันพี่ถามว่า
ตามอยู่เดี๋ยว
เอาละครับปลาโพ่มุดแล้วครับพี่น้องเอา
เอ้
ปลาใจก็ได้ ใส่
เดี๋ยว
โอ้ตัวงามเว้ย อ้าวคุณพี่ออดเอาที่เด้อเอาพี่ออดยกด้วย
มันบ่แม่นดอกตัวนี้
โอ้คุณน่ะ ตัวงามเลย อันนี้แหไม้ด้วยครับพี่น้องเนี่ย แหไม้ แหฮัดโพได้ลังสามครับ นี่ ไม่ไม้หัวจะมาลงน้ำแหพื้นนี่นี่ป้าใจเป็นคนสารด้วยนี่ ครับ
อย่าพูดดัง
โอ้กลางอยู่พี่น้องกลางอยู่
กลางแบบเด็
กว้างอยู่ เก้าศอก
กลางอยู่ขนาด
ปลาอะไรนะปลาลูกหัวใจเลยบอก
คนสู้บ่ม่นซื่อ
ผู้สารผู้เลยเลี้ยงพี่น้อง
คนสู้บ่กลม กมู
ครับป้าใจ
นี่
โอ้
ส่งตรงกมู
ลองจับหางมันโซ่หัวให้เบิ่งด้วย
ไอ้จำหางส่งหัวได้พอไม่ได้กินแล้วนี่
อ่ะป้าใจคุณกับมาอีกแล้วครับผม แต่ว่าป้าใจมื้อนี้ปล่อยได้ป่าได้พี่น้อง
นี่ไหม ออกมานี่ออกมานี่ ไอ้จริงเนี่ย หัวมันมากหมด
เผาปลาคอพี่น้อง เผาปลาคอกินข้าว
ว่าเอาตัวบ่อนเอาตัวบ่อนโอ้ยเขากินแล้วกินปลาน้ำกรดกินน้ำกรด พูดอะ ยูทูบคนดังไฟ
มาเด้อครับพี่น้องมากินข้าวครับวันที่นี้ กินข้าวอยู่ข้างหนองน้ำนี่เลยหนองว่านแหนี่แหละ นี่ครับ ปลาเผา ไม่ใช่ปลาเผาหรอกปลากี้ กี้สมัยเลย เอามาเด้อมาเด้อมาเด้อมันเขียวเด้อ ทุกคนเอ้ยทุกคนทุกคน เผาปลาคอใหญ่น่ะ แก้วกับมี่ครับ แก้วกับมี่แก้วกับมี่ อ่ะบักแตงกับมี่
มันตัวนี้ก็น่าปลาดุกบ้าง
แซ่บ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  เอา มาเผาพูดมา
ยังมีได้ปลาเค็มยังบ่หมด
แม่นยังหลาย ปลาคูน่ะ ครับพี่น้องมามามา สำคัญครับ เขาทรงเขาอยู่ทงอยู่หน้าพี่น้องเออซับยังไง
ตะเพียน
โอ้บาดเพี้ยนไงพี่น้องครับ ปลายใจที่เขา
แต่ว่ากบขึ้นหัวอยู่พุ่น
อ่ะพี่น้องปลาโพ่เรา ว่าซุ่นป่าสูตรไงเพราะว่า
สูตรเอาคือปลาตะเพียนเนี่ยนะ
เห็นปะ
เก็บไปหมดเลย เก็บไปอยู่ไหน
ฮึบหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว หมุดใจเงาดีไว้เพิ่น
ปลากระเพียนนะหากินแหก่อน
ไหนเก็บเลยปลาดุก
ปลาตะเพียนวะ
ปลากระเพียน อยู่กลางเนี่ย
มันบ่ได้นี่พี่
ใช่พี่
เอียงสอง
โอ้ครับปลาตะเพียนไงครับ
กระเพียนเนี่ย
นี่ก็ปลาดุกคือกันมึงมาปลาสูตร
เพียนไง
มันตัวนี้ว่าบ่อน
โอ้
ปลาขอ
ปลาคอ โอ้
ปลาป่น
ปลาปุ่น
ปลาป่น
จับหางมันโซ่หัวไอ้มึงเนี่ย บอกให้จับหางโซ่หัวไปเลย
ต้องกระจับหางนี่
ครับ
โอ้ยปรับปนกันพออยากพอท่าเนาะ
ฮะ
กูพออยากตัว
โอ้ยอยากกูสู้
เอาใจได้กำไปดูดิ
แหที่เรามันก็ฮึกเนาะ
เออได้กำไปดูเนี่ย
กำอยู่หามาออกกัน
หามึงออกก่อนมามึงดู โอ้ครับ คนได้ละเว้ย ตัวงามอยู่เลย เอาจับหางโซ่หัวไอ้เบิ่งเนี่ย
เอาจะจับหาง บอกปล่อยหัวพอละ
นี่ครับพี่น้องครับหาอยู่หากิน ครับ แล้วจากแล้วให้แล้วหน้ากะหาให้การให้งานครับบ่มีการมีงานก็ มาลงน้ำจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินครับ ก็บ่ได้หลายดอกมื้อนี้ได้พ่อไปกินกันพุ่นละปนพุ่นละแกงไงพี่น้อง
มึงก็มองเนื้อเป็นไง
ป่าหวยธรรมชาติครับ
ว่า
มีคุณวัน
ฮะ
บาทพี่
เอาเลยเนี่ยตรงนั้นเราปลาข้อใหญ่พี่ ครับ
เอาน้ำเด็บเงี้ยว
เอาขน้ำเล็บแมว ได้พี่ มานบ่ครับ
พอได้ปนครับ
พอได้ปนได้แกงเนาะ
พอได้ปนได้แกงอยู่
มื้อนี้หยุดงานบ่มื้อนี้
แม่นครับแม่น
วันอาทิตย์เนาะ
อาทิตย์หยุดงานมาหาเล่นน้ำพักผ่อนร่างกาย
เฮ้ย
พักผ่อนไม่ได้กลับไปมาปวดแขน
ครับผม เราจะได้กลับบ้านแล้วครับพี่น้องครับ นี่นะครับ มื้อนี้ก็มาตึกปลาทั้งบ้านหนองหัวหมูพี่น้อง ครับ เนี่ยทีมงานก็มีรถสำล้อคู่ใจ สิกลับแล้วครับผม เอา บักโม่เพิ่นเด้นะ อย่าไปทิ้งเพิ่นเด้อ อย่าไปทิ้งเพิ่นเด้อ บักโม่เพิ่นเด้นะ
โอ้ ข้าไปกูยังน้อยไม่กินสิเด้ ไม่
ครับ พี่น้องผลงาน โอ้ ครับ อันนี้ของเซียนน้อยครับพี่น้อง เอาอีปูก็บ่เอาแน่นะ
มันไตออก
นี่ครับ ตัวงามเลยครับผม อ่ะ พอได้อยู่ได้กินครับผม
ได้สุผู้สุคนนะครับ พออยู่
โอ้
ได้สุผู้
เดี๋ยว แดดส่อง แดดส่อง
แล้วแรงง่ายๆอยู่ดอก
อันนี้ของป๋าใจครับพี่น้องนี่ครับ แต่อีกหนึ่งคือเก่าครับ โอ้ หลาย
แหวพ่อมันจะ
งามงามงาม โอ้ ปลาโพตัวงามครับพี่น้อง เอา อันนี้ของเฮียตืดครับ โอ้ ตัวงามหลายตัว
ไปแกงอยู่
ครับ
หาปลายาก
พอได้อยู่ได้กินเนาะครับเนาะ ครับ เบิ่งของเซียนใหญ่ครับพี่น้อง
พ่อเป็นกันละ
นี่ ขึ้นแล้วครับ
เห็นไหม
เออ โอ้ ตายหลายตัวนี้
ตายหลายเลย
เนี่ย
ปลาลูกกระต่าย
ครับ
เออ ตายเขาก็เอาไปกินที่เขา
ตายเดียวเดียวเขาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวคือเก่าละ
ตายครับก็ได้
ว่าได้ทุกคนอยู่หรอก
ครับ จังใดก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง ครับ
เอาลูกพี่ฝาก
วันนี้ก็สิกลับบ้านแล้วครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้อง ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวยเด้อครับ เด้อ สุขภาพแข็งแรง ทุกคนทุกคนครับ ที่เข้ามาติดตามช่องน้ำมนต์พาลุย ครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย น้ำมนต์
ครับแล้วครับพี่น้อง กลับบ้านแล้วครับผม